ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตของพวกเราก็ เวียนว่ายตายเกิดท่องเที่ยวมาในวัฏสงสารก็หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด บางครั้งก็ไปสวรรค์ บางครั้งก็ไปพรหม บางครั้งก็ไปอบาย บางครั้งก็เป็นเปรต บางครั้งก็เป็น สัตว์เดรัจฉาน บางครั้งก็เป็นอสุรกาย บางครั้งก็ได้เป็นมนุษย์ บางครั้งก็รวย บางครั้งก็จน ท่องเที่ยวอยู่อย่างนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ สังสารวัฏนี้มันยาวนาน พระองค์ได้เปรียบเทียบว่า ให้แผ่นดินเนี้ยทั้งปฐพีอย่างเงี้ย เปรียบเสมือนมารดาของเธออย่างเงี้ย เอามาปั้นเป็นเม็ดกระเบาเล็กๆเล็กๆเล็กๆหรือประมาณเม็ดผักกาดอย่างเงี้ย เม็ดผักแผ่นดินเนี้ยหมดไปเสียก่อน แม่เธอยังไม่หมด แม่เธอยังไม่หมดเลย การเวียนว่ายตายเกิด มันจะยาวนานแค่ไหน พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพอที่เธอทั้งหลายจะเบื่อหน่ายกันได้หรือยัง หากเราไม่ได้มาได้ยินได้ฟังในคำสอนพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ย เราก็ทำทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไป ชิงทั้งดีชิงทั้งเลว พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าการที่กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ยากยากเย็นแสนยากเย็น เปรียบเสมือนน้ำมหาสมุทรเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำมหาสมุทรปฐพีนี้ แล้วก็มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรอยู่แค่หนึ่งตัว ร้อยปีจะมีบ่วงเข้าหย่อนลงไปสักหนึ่งครั้ง มันเป็นไปได้ไม่ใช่ของจะเป็นไปได้ง่ายที่เต่าตาบอดนั้นจะมาสามารถเข้าในบ่วง นั่นน่ะการจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ พอเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วกว่าจะได้มาได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของในพระพุทธศาสนานี่ก็ยิ่งยากแสนยากเข้าไปใหญ่ เพราะว่ากว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์จะได้มาตรัสรู้นี้ กว่าบารมีสามสิบทัศของพระพุทธองค์จะได้เต็มแต่ละหนึ่งพระองค์นี้ ยาวนานเหลือเกิน หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ที่พระองค์ได้ท่องเที่ยวมาในวัฏสงสาร
พี่ครับ สะพานไม้ที่เดินข้ามไป
พระองค์ได้ตรัสว่าพอที่จะเบื่อหน่ายกันได้หรือยัง วันนี้ก็คือเราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว คำสั่งสอนพระพุทธองค์ก็ได้มีอยู่ที่พระองค์ได้ประทานไว้ แล้วผู้ที่สั่งสอนผู้ที่เผยที่ผู้ที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผล ก็ยังมีมาไม่เคยขาดสายตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พอที่เธอทั้งหลายจะได้เบื่อหน่ายกันหรือยัง สามสิ่งนี้ก็ได้มาพบเจอแล้วอย่างนี้ แล้วก็ให้เรา ได้เดินได้เพียรกันให้มากถึงที่สุด เราก็จะออกจากวัฏฏะสงสารได้ ณ วันนี้ คำสอนที่พระองค์ได้ประทานไว้ยังอยู่สมบูรณ์ ผู้ที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลก็ยังมีอยู่สมบูรณ์ไม่เคยขาดสาย คำตรัสของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตรัสอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ก็ให้เรามาปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง เราก็จะหลุดพ้น เราก็จะแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง ว่าการที่มันหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสาร หลุดพ้นออกจากอุปทานขันธ์ห้า มันแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันแจ่มแจ้งในขันธ์ห้า มันแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะสุขยังไง มันจะมีความสุขมากแค่ไหน ก็ให้เรามาลงมือปฏิบัติ เราก็จะเห็นด้วยตัวของเราเอง เราจะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ซ้ำๆ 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 หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ถ้าตราบใดเรายังเห็นความทุกข์ที่การท่องเที่ยวการเกิดอยู่นี้ เป็นความสุขเราก็ไม่สามารถออกได้ แต่ถ้าเราเห็นทุกข์เป็นทุกข์ โทษเป็นโทษอย่างเงี้ย เราก็ออกจากวัฏฏะสงสารได้ ก็ให้เรามาเดินในทางอยู่ ก็คือมีศีลสมาธิปัญญา พระพุทธองค์ก็ให้เราได้มารักษาศีล การที่เรามารักษาศีลเนี่ย มันจะได้มีแนวทางชัดเจน พระองค์ได้ให้มีปัญญานำหน้าก็คือมีสัมมาทิฏฐิ เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ไปเบียดเบียนตน แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น มันมีอาชีพชอบ มันมีการงานชอบ มีความระลึกชอบ เวลามันทำมันมีความเห็นถูกอย่างเงี้ย เวลาทำอะไรมันก็ย่อมทำถูก แต่ถ้าเรามีความเห็นผิด ทำอะไรมันก็ย่อมทำผิด เมื่อเรามามีศีลแล้ว เราก็มาเจริญสติอยู่ในระหว่างวัน ก็คือจะเดินอยู่ จะนั่งอยู่ จะยืนอยู่ จะนอนอยู่อย่างเงี้ย พระพุทธองค์ก็ให้เรามาเจริญสติในอริยบทย่อยอยู่ก็คือขยับ ขยื่น เข้าห้องน้ำ กวาดใบไม้ ทำงาน ทุกอิริยาบถอย่างเงี้ย ให้เรารู้สึกตัวอยู่ รู้อย่างไม่ว่าอะไร รู้อย่างซื่อ เวลานั่งก็ตามดูรู้ลมหายใจเข้าอยู่รู้ลมหายใจออกอยู่ ลมหายใจยาวก็ให้รู้ว่าลมหายใจยาวอยู่ ลมหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกสั้นอยู่ รู้อย่างไม่ว่าอะไร เมื่อตามดูตามรู้จากสติที่มันหลับไหลอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้น เมื่อมันมีศีลมีสติแล้วสมาธิมันก็จะมาคู่กัน มันมีสัมมาสติมันก็จะมีสัมมาสมาธิคู่กัน เมื่อมันมีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างเงี้ยเราทำจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อมันไม่มีนิวรณ์แล้วอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ให้เราได้มาพิจารณาร่างกายเราตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยก็คือในขันธ์ห้าเราเนี่ย มันก็ได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติมันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขา เมื่อมันมีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างนี้นิวรณ์มันไม่มี ชีวิตมันจะเห็นความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา รูปก็ได้แก่ร่างกายเราเนี่ยมันมีเป็นประชุมรวมกันด้วยแก่ธาตุทั้งสี่ ก็ดินน้ำไฟลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันก็เห็นว่าเมื่อลมหายใจนี้หมดไป ธาตุไฟก็แตกสลายแตกดับเมื่อธาตุไฟแตกดับธาตุน้ำก็กลายเป็นน้ำเลือดน้ำหนองมันก็คืนสู่ธรรมชาติธาตุดินมันก็คืนสู่ธรรมชาติ มันจะกลายเป็นก้อนเนื้อที่เปื่อยเน่า ทับถมผืนแผ่นดินหาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันก็จะเห็นว่า ดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันเห็นเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เมื่อมันมีศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์มันก็จะเห็นตามความเป็นจริงมันจะค่อยๆวางค่อยๆเบา มันจะค่อยๆถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้า มันก็เห็นว่ารูปนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเวทนาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วิญญาณก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันบังคับบัญชาอะไรไม่ได้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขา ดังที่พระพุทธองค์ได้สอนท่านพายะว่าพายัพเธอ เห็นก็สักแต่ว่าเห็นทราบก็สักแต่ว่าทราบเพียงแต่เท่านี้ท่านพายัพก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ เมื่อมันทำเหตุถูกผลมันย่อมถูกเมื่อมันทำเหตุมันวางถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณอยากรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานในจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะรู้เห็นตามความเป็นจริง มันก็จะมีความสุขเบาที่สุดมันก็จะมีร่างกายนี้เป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้าย เราก็จะเห็นแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเองว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับเราพระธรรมอยู่กับเราพระสงฆ์อยู่กับเราไม่ได้ไปไหนมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะถูกถอดถอนมันจะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นอะไรมันเห็นโลกตามความเป็นจริง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะก็เพียรกันให้มากให้ถึงที่สุดวันนี้ก็ยังหลุดพ้นกันได้อยู่ลองมาปฏิบัติกันเราจะแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง สาธุโมทนาบุญด้วยนะ